ไปครับเดี๋ยวเราไปกันต่อที่ถ้ำภูผาเพชรเลย ฝนมาแล้วด้วย
เข้าได้ไหม
เข้าได้ค่ะ แต่ว่าระหว่างทางเดินขึ้นบนมันก็จะตกพอดี
ได้
ไปนำตกมาแม่ต้องมาแล้วไหม
วังใจต้องอ่ะปอนมาแล้วครับ
ข้าวไปในน้ำตกแล้วไหม
มาดิ
ไปจอดรถก็ได้เลยจอดเอาไปกัน
จอดตรงไหนเนี่ย
นะคะ
พี่ผมเอาตัวดับจับอะไรปนี้ได้ไหมไม่อยากโต๊ดออกกันเดี๋ยวมันมัน เฝ้าอย่างนี้เหรอ ไม่ว่าเที่ยววันนี้เลย นะ ครับ เอ้ยเย็น ถึงแล้วครับ มาถึงถ้ำภูผาเพชรแล้วนะครับ ตอนนี้กำลังเดินเข้าไปข้างในไปหาพี่เจ้าหน้าที่ เขามีเจ้าหน้าที่นำทางคนหนึ่งเดินฝนมาใส่เลย หนาวครับ สวัสดีครับ เจ้าหน้าที่ก็อยู่ข้างในครับ
นะ
เจ้าหน้าที่
อยู่ข้างในครับ
โอเคครับ
มาคนเดียวเหรอคะ
มาคนเดียวครับ
ไฟไม่เช่าเหรอไฟไม่
อะไรครับ
ไฟมันไม่ไฟฉาย
อ๋อเอามาแล้วครับ เข้ามาแล้ว สวัสดีครับ
จะใช้จานนะคะ
มีเจ้ามาแล้วครับ
อ๋อ
ถึงขึ้นไปได้เลยใช่ไหม
เออจ้ะ
ขอบคุณครับ
ขึ้นไปเลยนะแม่ไฟขึ้นไปเลยจ้ะ
มีเจ้าหน้าที่อยู่แล้วครับ
จ้ะจ้ะมันเลยเดี๋ยวขึ้นไปเลยจ้ะขึ้นตามไปเลย
ออกทริปทุกทีฝนตกทุกรอบ ออกมาด้วยครับ ผู้หญิงสบายนะ โอเคอุ้ย แล้วลมมาทางไหนครับเมื่อกี้
อ่าลมมันจะเข้ามาด้านนู้นมีช่องระบายอากาศอยู่ค่ะนะคะลมลมก็คือลมจะพัดเข้ามาในถ้ำแล้วก็จะตีออกไปแล้วออกเนาะ
อ๋อ
เดี๋ยวตลอดทางเดินนะคะจะเป็นบันไดไม้แบบนี้ตลอดเนาะ
ครับ ครับผม
จะมีไฟสลัวสลัวเขตระวังทางเดินจะมีไฟส่องสว่างในเขตห้องค่ะระมัดระวังตั้งต่างระดับนะคะภายในถ้ำเราจะเดินวนแล้วก็มองกลับจองเดิมค่ะ
ครับพี่
ถ้ำก็จะมีทั้งหมด สิบสอง ห้องนะคะ ตอนนี้เราอยู่ห้องที่หนึ่งเนาะ ภายในถ้ำเราจะใช้ระยะเวลาเดินประมาณหนึ่งชั่วโมงกว่าๆนะคะ ระยะทางก็ไปกลับก็ประมาณ สองกิโลเมตรค่ะ
อ๋อครับ
นะคะ อันนี้ก็เป็นแผนผังนะคะ จะมีทั้งหมด สิบสอง ห้องนะคะ เดี๋ยวเราเดินไปเรื่อยๆก่อนนะคะ ว่าจะไปแก้บริเวณจุดไหนยังไงนะคะ
ครับ
อันนี้ก็เป็นสัญลักษณ์ก็จะมี กรมทรัพยากรธรณีนะคะ แล้วก็มีกรมอุทยานสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าของบรรทัด แล้วก็เครื่องหมายของสตูลยูเนสโก Global Geopark ค่ะ
อ๋อครับนี่เราอยู่ตรงนี้
ตอนนี้เราอยู่ห้องที่หนึ่งค่ะ
อ๋อครับโอเค
ตรงนี้ค่ะจะเป็นห้องที่หนึ่งของถ้ำนะคะ มีชื่อเรียกว่าห้องเสาขับสุริยันค่ะ ลักษณะก็คือเราจะเห็นในลักษณะเป็นประติมากรรมเสาหินนะคะ ตรงนี้จะมีความสูงประมาณ สามสิบ เมตรค่ะ
ครับ
ลักษณะการเกิดก็เกิดจากการมาเชื่อมต่อกันระหว่างหินงอกกับหินย้อยนะคะ ตรงนี้จะมีชื่อเรียกว่าเสาห้องเสาค้ำสุริยันนะคะ นักท่องเที่ยวที่เข้ามาถ่ายรูปนะ
อ๋อครับ
เก็บภาพไว้เป็นที่ระลึกได้ค่ะ ภูผาเพชรนะคะเป็นถ้ำหินปูนค่ะ ที่ตั้งอยู่ในบริเวณเทือกเขาบรรทัดนะคะ อยู่ที่หมู่ที่เก้าค่ะตำบลปามพัฒนาอำเภอมะนังจังหวัดสตูลนะคะ อยู่ในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาบรรทัดค่ะ
ครับ
สถานที่แห่งนี้นะคะ เป็นถ้ำที่พบเจอด้วยพระธุดงค์ค่ะ เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่นะคะโดยพระท่าน
อ๋อ เฮ้ย
นั่งสมาธิจากด้านล่างค่ะ ได้นิมิตเห็นว่าด้านในเนี่ยเป็นถ้ำที่มีขนาดใหญ่นะคะ โดยชวนชาวบ้านในหมู่บ้านเดินเข้ามาสำรวจภายในถ้ำเป็นครั้งแรกเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ค่ะ ทางด้านนี้นะคะ
อ๋อ อ๋อนี่ทางที่พระดุมเดินเข้ามา
ใช่ค่ะ ต้องมุดต้องลอดเข้ามาค่ะ
โอ
ระยะทางเป็น
้
สิบ เมตรกว่าจะมาถึงห้องด้านในนะคะ
อ๋อ
ส่วนที่เรามุดเข้ามาเมื่อกี้คือเป็นเส้นทางที่เจาะใหม่เมื่อปีพศสองพันห้า ร้อยสี่สิบเอ็ด นะคะ ต่อมาก็มีการพัฒนาเปิดได้เป็นแหล่งท่องเที่ยวขึ้นมาเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นะคะ จนถึงณตอนนี้ก็ ยี่สิบแปด ปีค่ะ ที่เปิดให้มีการท่องเที่ยวอย่างเป็นทางการนะคะ ภายในถ้ำภูผาเพชรค่ะ ก็จะประกอบไปด้วยประติมากรรมหินงอกหินย้อยนะคะ แล้วก็จะมีเฉพาะประติมากรรมเสาหินที่มีขนาดใหญ่มากมายค่ะ ขึ้นชื่อถ้ำที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะคะ ติดอันดับสี่ของโลกค่ะ
อันดับสี่ของโลก
ใช่ค่ะ เนื้อที่ด้านในก็ ห้าสิบ ไร่โดยประมาณนะคะ
Wow.
โอเคครับ ออกมาจากถ้ำแล้ว รู้สึกดีแล้วครับ ดีมากเลยที่ได้มาต่อถึงจะฝนจะตกก็ก็มานะครับ เหมือนที่พี่เขาแนะนำถ้าเกิดให้ดีมาช่วง พฤษภามิถุนากรกฎาคมครับ เราจะได้เห็นแสงมรกตข้างในครับมันจะเป็นช่องที่ว่ามีแสงสาดเข้าเข้ามา เราทำให้เราเห็นแสง แล้วเขาบอกว่าช่วงเดือนนั้นน่ะ แสงจะสวย แต่เมื่อกี้ผมไม่ได้ไปนะครับ คือ ต่อให้มีแสงแต่ว่าฝนก็ตกแบบนี้แต่มันไม่เหมือนช่วงนู้นไงค่อยมา ค่อยมาใหม่อีกรอบหนึ่ง ค่อยมาดูแสงมรกตแต่รู้สึกภูมิใจดีใจมากๆครับ ไม่ผิดหวังที่มาเที่ยว วันนี้ ถึงฝนจะตก แนะนำเลยนะครับ ผมอยากให้ ทุกคนมาถ้ำภูผาเพชรที่จังหวัดสตูลนะครับอำเภอละงู เป็น อันดับหนึ่งของประเทศไทยแล้วก็อันดับสี่ของโลกครับ โอ้โห จริงๆจริงๆในถ้ำมีมีหลายห้องมีหลายโถงแต่ผมไปไม่ครบไง โอเคเดี๋ยวตอนนี้เราจะกลับไปที่กลางเต็นท์ดีกว่าครับ กลับไปลานกลางเต็นท์ ไม่รู้ข้าวของเป็นยังไงบ้างเต็นท์ก็ยังไม่ได้เก็บเปียกหรือเปล่าไม่รู้ โอเคครับไป สภาพกลับมาจากถ้ำภูผาเพชร ผมคิดว่าจะรอดแล้วนะ เต็นท์เนี่ยเปียกไปครึ่งหนึ่งครับ เปียกไปครึ่งหนึ่ง น้ำมันตก ตกลงม้านั่งครับตกลงตรงนั้นม้านั่งแล้วมันกระเด็นลงพื้น จากพื้นกระเด็นเข้าเต็นท์ผม ผมไม่เห็นลายไง ตอน มาย้ายมาตรงนี้ไม่เห็นลาย ครับผมทริปสตูลสามวันสองคืนก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ มันมีค่าใช้จ่ายทั้งหมด ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบเก้า บาทครับ มีค่ากินข้าวค่าขนม ห้าร้อยสามสิบเก้า แล้วก็ค่ากางเต็นท์ สามร้อย บาท สองคืน แล้วก็ค่าน้ำมัน ไปกลับ สี่ร้อยเจ็ดสิบ ครับผม แล้วก็เป็นค่ากิจกรรมในการล่องแก่งพายเรือ แล้วก็เข้าถ้ำภูผาเพชร เป็นเงิน สี่ร้อยห้าสิบ รวมทั้งหมดเป็นเงิน หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบเก้า บาทครับ ทริปสามวันสองคืน สตูลหน้าฝน เมื่อคืนก็ฝนตกทั้งคืนเลยครับ เพิ่งจะหยุดให้เมื่อกี้เนี่ยว่าจะเดินทางกลับไปภูเก็ตเพื่อไปทำงานต่อ ครับผม โอเค ต้องขอขอบคุณนะครับที่รับชมคลิปเอาไว้พบเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ ไปครับเดินทางกลับภูเก็ต ใช้ชีวิตปกติกันต่อ ว่างๆจะมาเที่ยวใหม่นะสตูล ผมชอบอันนี้มากเลยครับถ้ำภูผาเพชร ชอบชอบมาก ไม่ผิดหวังเที่ยวถ้ำโอ้โหมันสุดยอดจริงๆ โอเค bye bye คูเบแคมปิ้ง